ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด สี่จุดสอง หน้า เจ็ด นะคะ ข้อ เจ็ด ดินสอ สิบ โหลมีกี่แท่ง ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทราบก่อนนะคะว่า ดินสอ หนึ่ง โหลนะคะ จะเท่ากับดินสอ สิบสอง แท่ง ถ้าเราอยากทราบดินสอ สิบ โหล เราก็จะนำ สิบ มาคูณกับ สิบสอง นะคะ วิธีทำดินสอ สิบ โหล ดินสอ หนึ่ง โหล มี สิบสอง แท่ง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่า ดินสอ สิบ โหล มีทั้งหมดกี่แท่ง เราก็นำ สิบ คูณกับ สิบสอง สิบ คูณ สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แท่งต่อไปข้อ แปด นะคะ ตุ๊กจัดโต๊ะประชุม สิบห้า ตัว แต่ละตัวใช้เก้าอี้จำนวนเท่ากัน และใช้ทั้งหมด เก้าสิบ ตัว โต๊ะประชุม หนึ่ง ตัวใช้เก้าอี้กี่ตัว จากโจทย์นะคะ เราทราบว่ามีโต๊ะประชุมทั้งหมด สิบห้า ตัวนะคะ โดยแต่ละตัวใช้เก้าอี้เท่ากันนะคะ และใช้เก้าอี้ไปทั้งหมด เก้าสิบ ตัว ถ้าเราอยากทราบว่าโต๊ะประชุม หนึ่ง ตัวใช้เก้าอี้กี่ตัว เราก็จะนำ เก้าสิบ หารด้วย สิบห้า นะคะ วิธีทำตุ๊กจัดโต๊ะประชุม สิบห้า ตัว ใช้เก้าอี้ทั้งหมด เก้าสิบตัว ดังนั้น โต๊ะประชุมหนึ่งตัว ใช้เก้าอี้ นำเก้าสิบนะคะ หารด้วยสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบหารสิบห้านะคะ สิบห้าคูณหกดูนะคะ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่ง หก บวกสาม เป็นเก้า เก้าสิบ ลบเก้าสิบ เหลือศูนย์ ดังนั้นคำตอบคือหกนะคะ โต๊ะประชุมหนึ่งตัวใช้เก้าอี้ หกตัวนะคะ คำตอบคือ หกตัว ต่อไปข้อที่เก้านะคะ นัดขับรถยนต์เก้าชั่วโมง ได้ระยะทางหกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร นัดขับรถยนต์ด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์บอกคือ นัดขับรถยนต์เก้าชั่วโมง ได้ระยะทางหกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร แต่โจทย์ถามว่า นัดขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะคะ เราก็จะใช้การหารนะคะ วิธีทำ นัดขับรถยนต์เก้าชั่วโมง ได้ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร ดังนั้น นัดขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ นำหกร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยเก้านะคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หารเก้า เก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสาม เจ็ดลบสามเหลือสี่ หกลบหกเหลือศูนย์ ดึงห้าลงมานะคะ เป็นสี่สิบห้า เก้าคูณห้า ได้สี่สิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ ดังนั้นนะคะ นัดขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ คำตอบก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อไปหน้าแปดนะคะ ข้อสิบ น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งถุง มีปริมาตร ศูนย์จุดหก ลิตร แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยี่สิบ ถุง แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ลิตร จากโจทย์นะคะ บอกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม หนึ่งถุง มีปริมาตร ศูนย์จุดหก ลิตร ถ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยี่สิบ ถุง จะมีปริมาตรเท่าใด เราจะใช้การคูณนะคะในการหาคำตอบ วิธีทำ น้ำยาปรับผ้านุ่ม หนึ่งถุง มีปริมาตร ศูนย์จุดหก ลิตร แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม ยี่สิบ ถุง ดังนั้น แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม นำ ยี่สิบ คูณกับ ศูนย์จุดหก นะคะ นำ ยี่สิบ คูณกับ หก ก่อนนะคะ ยี่สิบ คูณ หก ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เนื่องจาก ศูนย์จุดหก เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เราก็จะเติมจุดทศนิยมไป หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้น แอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม สิบสองจุดศูนย์ ลิตร หรือ สิบสอง ลิตร นะคะ คำตอบก็คือ สิบสอง ลิตร ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ของปีเดียวกัน ดวงใจออมเงินทุกวัน วันละ หกสิบ บาท ดวงใจออมเงินได้ทั้งหมดเท่าใด ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องหาจำนวนวันก่อนนะคะว่า ดวงใจออมเงินทั้งหมดกี่วัน โดยเราทราบนะคะว่า หนึ่ง มิถุนา ถึง สามสิบ มิถุนานะคะ เท่ากับ สามสิบ วัน ต่อไปนะคะ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ก็เท่ากับ สามสิบเอ็ด วัน หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ก็เท่ากับ สามสิบเอ็ด วันนะคะ ดังนั้นนำจำนวนวันมาบวกกันนะคะ สามสิบ บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด ได้ เก้าสิบสอง วันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาว่าดวงใจออมเงินได้ทั้งหมดเท่าใดนะคะ วิธีทำค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีทั้งหมดนะคะ สามสิบ บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด เท่ากับ เก้าสิบสอง วัน ดวงใจออมเงินทุกวัน วันละหกสิบบาท ดังนั้น ดวงใจ ออมเงินได้ทั้งหมด นำเก้าสิบสองนะคะ คูณด้วยหกสิบ เก้าสิบสอง คูณหกสิบนะคะ ดึงศูนย์ลงมาก่อนนะคะ แล้วนำหกไปคูณสอง ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้าสิบห้า ได้เป็นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ ดังนั้นดวงใจออมเงินได้ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท คำตอบนะคะก็คือ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ เติมคำตอบ ข้อหนึ่ง ต้อยซื้อข้าวสารหกถุง ถุงละเท่าๆกัน ได้ข้าวสารทั้งหมด เก้าสิบ กิโลกรัม ข้าวสารหนักถุงละกี่กิโลกรัมนะคะ โจทย์บอกว่าต้อยซื้อข้าวสารหกถุงนะคะ โดยแต่ละถุงเท่ากัน และได้ข้าวสาร เก้าสิบ กิโลกรัม ถ้าเราอยากทราบว่าข้าวสารหนักถุงละกี่กิโลกรัม เราก็จะนำจำนวนข้าวสารทั้งหมดหารด้วยจำนวนถุงนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ หารด้วยหกนะคะ หกคูณหนึ่งได้หก เก้าลบหกเหลือสามเป็นสามสิบ หกคูณห้าได้สามสิบ ได้เป็นสิบห้า ดังนั้นคำตอบก็คือ สิบห้า กิโลกรัมต่อไปข้อสองนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่เท่ากับ สี่ร้อย ตารางวา มัทุรสมีที่ดิน สิบห้า ไร่ คิดเป็นกี่ตารางวา จากโจทย์บอกว่าพื้นที่หนึ่งไร่เท่ากับ สี่ร้อย ตารางวา ถ้าพื้นที่ สิบห้า ไร่ คิดเป็นกี่ตารางวา เราก็จะนำ สิบห้า นะคะ คูณกับ สี่ร้อย เก็บเลขศูนย์ไว้ก่อน สองตัวนะคะ นำสี่ไปคูณสิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณหนึ่งได้สี่ บวกตัวทดอีกสองเป็นหก ดังนั้นคำตอบก็คือ หกพัน ตารางวา ต่อไปข้อสามค่ะ น้ำหนึ่งขวดมีปริมาตร ศูนย์จุดห้า ลิตร ทองดีซื้อน้ำห้าโหล ได้น้ำกี่ลิตร โจทย์บอกว่าน้ำหนึ่งขวดมีปริมาตร ศูนย์จุดห้า ลิตร แต่ทองดีซื้อน้ำทั้งหมด ห้าโหลนะคะ จะได้น้ำทั้งหมดกี่ลิตร ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องเปลี่ยน ห้าโหลให้เป็นขวดก่อนนะคะว่าเท่ากับกี่ขวด โดย หนึ่งโหลนะคะ เท่ากับ สิบสอง ถ้า ห้าโหลนะคะ ก็จะเท่ากับนำห้าคูณสิบสอง ได้เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นนะคะ ทองดีซื้อน้ำ หกสิบ ขวด หนึ่งขวดมีปริมาตร ศูนย์จุดห้า ลิตร ถ้า หกสิบ ขวดมีปริมาตรเท่าใด ก็นำ หกสิบ คูณกับ ศูนย์จุดห้า นะคะ โดยนำ หกสิบ นำ หกสิบ คูณ ห้า ก่อนนะคะ หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวเป็น สามร้อย แต่เนื่องจาก ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกับจำนวนนับ ผลคูณก็จะได้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบจุดศูนย์ ลิตร หรือ สามสิบ ลิตร นั่นเองค่ะ คำตอบคือ สามสิบ ลิตร หรือนักเรียนอาจจะเขียนเป็น สามสิบจุดศูนย์ ลิตร ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ ออนอุมารับจ้างทำงาน ยี่สิบสี่ วัน ได้รับค่าจ้าง แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ออนอุมาได้รับค่าจ้างเฉลี่ยวันละเท่าใด ทำงาน ยี่สิบสี่ วัน ได้เงิน แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเราอยากทราบว่าทำงานวันเดียวนะคะ จะได้ค่าจ้างเท่าใด เราจะใช้การหาร โดยนำ แปดพันสองร้อยแปดสิบ หาร ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ คูณสองได้สี่สิบแปด ลองนำสามมาคูณนะคะ สามคูณสี่ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สาม สอง หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด ได้เป็นเจ็ดสิบสอง แปดสิบสอง ลบเจ็ดสิบสอง เหลือสิบ ดึงแปดลงมานะคะ ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้หนึ่งร้อยแปด ลองนำสี่มาคูณนะคะ สี่คูณสี่ได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่คูณสองได้แปด บวกอีกหนึ่งเป็นเก้า ได้เป็นเก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปด ลบเก้าสิบหก แปดลบหกเหลือสอง สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ดึงศูนย์ลงมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ลองนำห้ามาคูณนะคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณสองได้สิบ บวกอีกสองเป็นสิบสอง ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์ คำตอบก็คือสามร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นออนอุมาได้รับค่าจ้างเฉลี่ยวันละ สามร้อยสี่สิบห้า บาท